ขอให้ทีมงานขุนดันจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย บ่สมคึดมัก มาเฮ็ดกันคักแท้น้อง เฮ้ย เป็นจั่งใดล่ะขุนดัน มาจ้า มื้อนี้ก็ก่อนมื้อที่สิจุดบั้งไฟเนาะจ้า ลุงแอดเพิ่นก็พันหงพันหางแล้วล่ะจ้า กับลุงไส้เนาะ มัดหางไว้ มื้ออื่นก็สิเอาออกจูดเลย จั่งบ่ต้องได้ไปมัดอยู่พู้น หลังจากนั้นเช้ามาเนาะจ้า อีแม่ก็จะมาเอาเสื่อขุนดัน แล้วก็จะพาแบมแบมมามอบบั้งไฟให้อีปู่จ้า อีพ่อบนไว้เนาะ บนไว้ว่าหยังว่าติ ขอให้ได้ลูกเนาะจ้า อันนี้อีปู่เพิ่นก็เอาให้เนาะ ให้แบมแบมมานี่ล่ะ อีพ่อก็เลยบอกว่าถ้าได้จั่งซี้สิเอาบั้งไฟเด้อมาถวาย ก็เลยมาบอกมากล่าวเพิ่น โอ้ย ฮู้จักความบ่ฮู้จักละเข้ามาซี้เลยละจ้า ซี้หาปู่อย่างเดียวเลย อุ้ย บ่เชื่อก็ต้องเชื่อละเจ้าเด้อ จากนั้นอีแม่ก็เอาน้องแบมแบมไปฝากไว้กับลุงกับป้าเนาะจ้า ให้เพิ่นเบิ่งให้ ส่วนพ่อกับแม่จ้า อยู่นี่เลยจ้า สนามบั้งไฟเนาะจ้า อีแม่ก็มาซ้า เอามาเบิ่งบัดนี้ เอฟซีหลายหลาย มีแต่ผู้หมาน จูดไปแล้วห้าบั้ง ผ่านทั้งห้าบั้ง อีแม่บ่ทันจักบั้ง ฮู้บ่บั้งอีแม่มาบ่ผ่านจักบั้ง เป็นย้อนไผน้อ ย้อนเจ้าของบ่ที่มา จั่งว่าเขาบ่หมานบ่ผ่าน <laughs> แต่ยังหัว โอ้ย เขาหมานกันเบิดซุคน เจ้าของมาจั่งใดล่ะบ่หมาน มา มา มาเบิ่งบั้งนี้ บั้งนี้ก็บั้งความหวังคือกัน แต่ว่าเนาะ ขึ้นงามแต่ก็ลงบ่ได้ ก็จักสิว่าจั่งใดแล้วล่ะ นี่ก็ติดอันดับ 1 2 3 จ้า อันดับ 1 เนาะ ได้ 355 อันดับ 2 ได้ 345 อันดับ 3 ได้ 315 จ้า ก็เป็นของขุนดัน BM นี่แหละ ชุดเดียวกันเนาะจ้า หลังจากนั้นก็เอาของใหญ่ออกตั๋วบัดนี้ เป็นความหวังสุดท้ายแล้ว มีแต่ผู้สุดๆ ตั๋วบัดนี้ มันหมานให้แน่เด้อ โอ้ยเนาะ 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 แม่ก็บ่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้า เพราะมันแดดคักแดดแน่ ก็เลยบ่อยากย่างไปเนาะจ้า ก็ได้นี่ล่ะ บรรยากาศหน้าฐานนี่ล่ะ โว้ย เซียนหยั่ง ค่ายนี่บ่แม่นบั้งไฟนี่สูงกว่าหมู่ เอาโลด 80 90 ว่าซั่น ทอสองสิเอาได้แพ้กิน บางเทื่อ 90 เพียงว่าซั่น โอ้ย เอาแพ้ใดมาให้กิน ข้อยละงึดเนาะ เซียนหยั่งก็ได้ ก็จั่งว่าล่ะว่า หมานไผหมานมัน <laughs> มาเบิ่งบัดนี้ของใหญ่ทอสามขึ้นบัดนี้ โอ้ย ขึ้นออกสิออกจั่นแน่ๆ เอาขึ้นแบบแฮงเลยล่ะจ้า ขึ้นไปสักพักจั่งใดลำดาบตวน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 พุ้นล่ะพุ้น เอ้ย ลองเบิ่งล่ะ บ่สมคึดมัก ก็ยังว่า โอ้ย สู้ใหม่คือเก่านั่นล่ะจ้า กะซ่างกะทำเต็มที่ละเนาะ แล้วบั้งไฟก็สุดออดจอดก็มาฮับเอาลูก ตอนนี้หัวเจ้าว่าอยู่บ้านไผก็บ้านลุงกับป้านั่นแหละจ้า เพิ่นกำลังเอาไก่ให้ ก็เลยพาคนน้อยมาเบิ่งเนาะจ้า มาเบิ่งไก่ อุ้ย ตื่นตาตื่นใจ ลูกข้อยก็เริ่มหิวข้าวละ เอ้ย นี่ล่ะสองเฒ่าเอาให้มื้อนี้เบิดมื้อเอาโลดเนาะ ก็เลยสิป้อนข้าวป้อนน้ำคนน้อยตั๋วบัดนี้ อีแม่ก็เจียวไข่กับข้าวเหนียวเพิ่นเบิ่งติล่ะ ลูกอีสานของแท้ จกข้าวเหนียวกินเองค่ะ เด็กน้อย 10 เดือนจะ 11 เดือน บั่มบั่มบั่ม บ่มีไห้บ่มีฮ้อง พ่อแม่จักอยู่ไสบ่ฮู้ จากฮับคนน้อยแล้วก็ตัดภาพมาหาเถียงเจ้าของ มีแต่ผู้หิวโซ บัดนี้มีแต่ผู้สุดๆ มาเบิ่ง ได้ข้าวปุ้นบัดนี้ แย่งกันกินตั๊วบัดนี้ ผู้ใดก็หิว ผู้ใดก็หิว ม่วนแต่สองพ่อลูกนี่ล่ะเนาะ